สวัสดีค่ะ พบกับช่อง MangMangPlay นะคะ ช่องรีวิว Family นะคะ วันนี้คุณแม่จะมาขอรีวิว นี่เลย ที่ปิดรูปลั๊กไฟนะคะ ป้องกันเด็กแหย่รูปลั๊กไฟนะคะ อันนี้นะคะคุณแม่นะคะก็เป็นผู้จำหน่ายนะคะที่ปิดรูปลั๊กไฟนะคะ เพราะว่าอันดับแรกเลยตอนแรกคุณแม่นะคะ มีเด็กน้อยนะคะ ตอนนี้มีลูกตั้ง2คน แล้วตั้งแต่ลูกคนแรกแล้ว เด็กน้อยของคุณแม่เนี่ยซนมากนะคะ แล้วก็ชอบเนี่ยค่ะแหย่รูชอบเลยค่ะ เจอรูไม่ได้เลย จะจ้องจะแหย่รูนะคะ โดยเฉพาะปลั๊กไฟ คุณแม่ก็เลยจะไปสรรหานะคะ ที่ปิดรูปลั๊กไฟเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กแหย่รูนะคะ แล้วคุณแม่ก็ศึกษาว่าตัวไหนดี คุณแม่ก็ได้มาเจอนะคะว่าอันนี้เองนี่เลยที่ปิดรูปลั๊กไฟอันนี้ดีหนึ่งอันดับแรกนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะ ลองแกะมา1อันให้ดู นี่นะคะ พอลักษณะนะคะ แกะออกมามันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็จะมีขานะคะ อยู่2ขาเพื่อจะปิดรูปลั๊กไฟนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบนๆนะคะ เป็นพลาสติกแข็งนะคะ หลุดออกยากเวลาติดแล้ว คือคุณแม่ ก็พยายามหาตอนแรกคุณแม่ไม่ได้ซื้อรุ่นนี้หรอก ซื้อรุ่นที่แบบเป็นสีสันสวยงามเป็นแบบลายการ์ตูน แต่น้องชอบค่ะ ยิ่งเป็นการ์ตูนน้องยิ่งดึงดูดนะคะ ดึงดูดที่จะเข้าไปหาปลั๊ก พยายามจะแกะจะแงะออกนะคะ คุณแม่ก็เลยเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนอันใหม่เลยว่าจะเอาอันไหนดี คุณแม่ก็เลยมาเจออันนี้ค่ะ คือของเขานะคะจะเป็นพลาสติกที่ใส นะคะ แล้วไม่ดึงดูดเด็กๆ แล้วการแกะแกะยากมาก เพราะคุณแม่นะคะ ขนาดเป็นผู้ใหญ่เอง พยายามจะแกะก็แกะยากนะคะ แล้วอันนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าจะเป็นเขี้ยว2อันนี้ใส่ลงไปนี่จะแน่นกับรูปลั๊กไฟ หรือว่าเป็นปลั๊กไฟทั้ง คือใช้ได้ทั้งปลั๊กรางอันนี้ค่ะ ปลั๊กไฟแบบรางนะคะ แล้วก็ปลั๊กไฟที่ติดกับผนังบ้าน อันนี้คุณแม่นะคะก็ สามารถใช้ได้นะคะ ทั้งปลั๊ก2รูหรือ3รู เพราะว่านี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีตัวส่วนยืดออกมานะคะ ให้ปิดได้ทั้ง3รูเลย ปิดได้ถึงรูที่เป็นสายดินเลยนะคะ นี่นะคะ คุณแม่เลยเลือกซื้อมาเพราะน้องแกะยาก แล้วน้องไม่สนใจเลย พอเวลาเรามาติดที่บ้านของเรานะคะ น้องไม่สนใจกับ ตัวปิดรูปลั๊กไฟเลย คุณแม่ก็เลยโอเค แม่ก็จะใช้รูปแบบนี้ตลอด แล้วก็ติดรอบบ้านมาก เมื่อติดรอบบ้านใช้ดี คุณแม่ก็เลยไปสรรหาว่าแม่จะเอามาขายต่อยังไง แม่ก็ขายต่อในร้านที่ Shopee นะคะ ร้านโป้แอนเปานะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่ลิงก์เอาไว้นะคะ ใต้คลิปนี้สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ขายดีมากช่วงนี้ เพราะว่ามีข่าวว่ามีเด็กๆนะคะ เอาช้อนเนี่ยค่ะ แหย่เข้าไปในตัวปลั๊กไฟ โห คุณแม่อ่านข่าวแล้วคุณแม่จะไม่กล้าอ่านต่อเลย เพราะคุณแม่กลัวมาก คือเวลานั่นก็จะป้องกันลูกน้อย ถึงลูกน้อยโตแล้วก็คือวัยเรียนรู้ของเขาอะค่ะ จะเป็นวัยที่ซนมาก คุณแม่เลยต้องหาวิธีโดยการที่ป้องกัน นะคะ ความซนของเขา เดี๋ยวคุณแม่จะลองนะคะ ทดลองเสียบ ในรูปลั๊กไฟให้ดูกันเลยตรงนี้เลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ มีเปิดดูด้วยอ่ะเนี่ยคุณแม่ทดลองไปก็เริ่มกลัวๆไปนะคะ ไม่ใช่อะไรอ่ะ คือยังไม่ทันเสียบนะคะ แม่กลัวมือไปโดน เห็นไหมคะ ขณะผู้ใหญ่เรายังกลัวอันตรายเลย แล้วลูกของเราซึ่งไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ซึ่งยังเป็นวัยที่แบบเรียนรู้อยากแหย่อยาก เอ๊ะ มันคืออะไร เป็นช่างที่น่าสงสัยมากนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะลองเสียบให้ดู เวลาวิธีการนะคะ ก็คือเอาตรงส่วนนี้นะคะ ซึ่งเป็นรูเนี่ย ก็คือเหมือนเราเสียบปลั๊กเข้าไปธรรมดา แล้วก็เอาส่วนที่เขายื่นเยอะๆนี้นะคะ ถ้ามี3รู ก็ปิด ให้คุมกับบริเวณรูของสายดินนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ลองสาธิต นี่นะคะเดี๋ยวแปะให้ กึ้งเห็นไหมคะ เสียบลงไปนะคะ ก็จะได้ยินเสียงดังกึก แล้วก็ขอบอกว่าแน่นมากให้กล้องดูด้านข้าง แน่นจริงๆนี่ค่ะ ผู้ใหญ่แกะเองแกะไม่ค่อยออกเลย แล้วเด็กจะแกะก็ไม่ค่อยออกเหมือนกันแล้วเห็นไหมคะว่าเป็นสีใส สีสันจะไม่ได้ดึงดูดตาเด็กเลย เด็กจะไม่สนใจ แล้วก็ไม่อยากจะเข้ามายุ่งด้วยนะคะ แล้วเราก็คอยเตือนลูกๆของเรานะคะว่าปลั๊กไฟหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างอันตรายอย่าไปเข้าใกล้แล้วน้องเขาก็จะแบบโอเค ถ้าเกิดน้องพอโตขึ้นแล้วพอฟังภาษาเราได้เพิ่มขึ้นก็พยายามสอนเขาเกี่ยวกับเรื่องปลั๊กไฟปลั๊กอะไรเงี้ยว่าอย่าไปเล่นอย่าไปยุ่งนะคะ แต่ทางที่ดีตั้งแต่เบบีเลยเราป้องกันไว้ก่อน นี่เลยค่ะ เสียบที่ปิดรูปลั๊กไฟป้องกันการแหย่ของเด็กนะคะ ป้องกันการที่เอาของอะไรที่มันเป็นตัวนำไฟไปแหย่ เดี๋ยวคุณแม่จะลองพยายามแกะให้ พยายามดึงนะคะ นี่อะไรนี่เลยนะคะ คือมันดึงยากจริงๆ เห็นไหมคะกึ้ง ออกมาแล้ว ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นที่ปิดรูปลั๊กไฟที่คุณแม่ภูมิใจนำเสนอ และก็เป็นผู้แทนจำหน่ายด้วย ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่ Shopee นะคะ โป้แอนเป่านะคะ เดี๋ยวคุณแม่ใส่ลิงก์ไว้ในคลิป วันนี้นะคะ คุณแม่ก็นำของดีๆมา แชร์นะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นที่มี ลูกน้อยนะคะ ที่กำลังเป็นวัยที่เรียนรู้เลย เอาไว้ป้องกันนะคะ ป้องกันเขาจากอันตรายจากปลั๊กไฟนะคะ แล้วก็จุดไฟบ้านต่างๆ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็ขอฝากช่อง MangMangPlay เอาไว้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้คุณแม่นะคะ แล้วคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ให้คุณแม่หน่อย เป็นกำลังใจให้คุณแม่ทำคลิปดีๆ คลิปที่มีสาระให้กับทุกๆคนนะคะ ตลอดไปนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอไปติดดู ป้องกันดูปลั๊กไฟให้กับเด็กน้อยที่บ้านรอบบ้านก่อนนะคะ ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ